ดีนะคะ เพื่อนๆมาพบมาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ วันนี้เราจะมาทานปลาส้มนะคะ ปลาส้มต้องทานที่นครพนมอำเภอศรีสงครามนะคะ ส่วนมากปลาเขาจะจับกันอยู่ที่แม่น้ำสองสีนะคะ แม่น้ำสองสีมันก็จะไหลลงไปสู่ลงแม่น้ำโขงนะคะ เพื่อนๆแล้วก็จะมีตำแจ่วเช่นเคยค่ะแจ่ว 2,000 ปีค่ะ ทานไม่เคยหมด <laughs> พอจะหมดแล้วเอาน้ำปลาลงใหม่ใช่ไหมเพื่อน ใครเป็นเหมือนกันมั่งไหม <laughs> อยู่ใกล้น้ำโขงไม่ใช่ว่าปลาจะถูกนะคะ กิโลหนึ่งก็ขายแพงๆเหมือนกันค่ะ มาค่ะ ต้องใส่กับต้นหอม ข้าวไม่โอเคเท่าไหร่เลย ลูกน้องหุงตั้งแต่เช้า ทำเอง ทานไข่ด้วยนะคะ โปรตีนค่ะ ผักมันเหลือ เสียดายมัน เข้ากันไหมเนี่ย <laughs> ปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะเพื่อน เป็นสินค้าโอท็อปของ อยู่ เขาเรียกบ้านอะไรเนาะเลยท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนออกไปหน่อยนึงนะคะ อ๋อบ้านไซบุรี ขึ้นชื่อเลยค่ะ ตำบลไซบุรีอำเภอท่าอุเทนนะคะเพื่อนๆ แจ่ว มันไม่มีที่วาง มีไข่เป็ดด้วยนะ กลัวเพื่อนไม่ทาน เน้นโปรตีนบวกโซเดียม <laughs> นะเพื่อน ปลาส้มไซบุรีเนาะอำเภอท่าอุเทน ทานกับต้นหอม ต้นหอม 2,000 ปี แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าทานปลาส้มจะต้องทานกับต้นหอมนะคะ กระเทียมพริกสดอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเข้ากันมากเลย มะเขือก็ใส่ได้ถ้าเราอยากทาน <laughs> โอ้อร่อยเลยเพื่อน เสียดายไม่มีพริก ยายรัตมีพริกสดไหมยาย ลืมเอาพริกสดมาใส่ด้วยมากัดเนาะ มาอีกแล้ว ใช้มือมันค่อยอร่อย <laughs> กระหอมแดงใส่หวานหวาน หวานมากเลยเพื่อน เป็นผักหมด ดีต่อสุขภาพค่ะเพื่อน ชอบมากเลยแจ่ว ตำเอง ลูกน้องตำ ทานข้าวเยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> หิวด้วย อร่อย ทานแค่นี้ก็อร่อยนะเพื่อน ดูปลาส้ม เป็นคนชอบทานผัก หอมแดง กัดเลยเพื่อน <laughs> ทานคนเดียวไม่มีใครทานด้วย ไม่เป็นไร ให้อภัยตัวเอง ใส่หอมเยอะๆนะคะ มันคือความสุข อร่อย <coughs> วันนี้ถือทานข้าวเยอะมากเลย ข้าวเหนียวกับปลาส้มนะเพื่อนเนาะมันเป็นอะไรที่เข้ากันอยู่แล้วเนาะ ดูชิ้นโตๆ ไปเลยครับ <laughs> แมงวันกระไหล ชิ้นโตๆไปเลยครับ หอมแดงครับ หวาน แก้หวัด แก้หวัดชั้นดีเลย อร่อยมากเพื่อน ทานแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนี่ย เนี่ย จิ้มแจ่วเข้าไป อร่อย มาก ทานโปรตีน ทั้งกินทั้งร้องไห้ อกหัก <laughs> อกหักรักกุด อร่อย แต่บางคนก็จะไม่ชอบทานปลา แต่เราเป็นคนชอบทานปลามากเลยดูเพื่อน ว้าว ต้นหอมตาม อุ้ย เนื้อปลาติด เหมือนเช่นเคยนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มารับชมวิดีโอของเราตุ๊กติ๊กแฟนเพจช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ บ๊ายบายจากตุ๊กติ๊กแฟนเพจค่ะโอ้